อันนี้ทำเสร็จแล้วลงวันไหนอะครับพี่
ของหนูเหรอ
ครับ
น่าจะวันที่5
อืม เพื่อนผมอยากดูมากเลยพี่ดู
เพื่อนเหรอ
เพื่อนเพื่อนบอกว่าเออเนี่ยเอาไปทำแล้วก็ เอามาให้ดูด้วยนะอยากดูอยากดูที่แบบ
บางคนเขาก็กลัวนะ พอเขาเห็นแบบหูมึงร้องขนาดนี้กูกลัวมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ เนี่ยผมถึงแบบว่า
มันแล้วแต่คือพี่เอื้อมปกติลูกค้าเจ็บเขาร้องมันก็ปกติของเขาคือมันแล้วแต่บางคนคือทนเจ็บได้บางคนทนเจ็บไม่ได้หรือบางคนเขาอดทนหรือบางคน เขากลัวอย่างเงี้ยคือได้หมดเจ็บก็ร้อง
อืม
แต่ตัดให้ถูกนะเนี่ยตัดแบบนี้แบบที่พี่เอื้อมบอก เราอะตัดแบบแหลมๆตัดเข้าข้างตัดเข้าข้าง
อ๋อไอ้มุมแหลมๆข้างๆมันจะไปทิ่มใช่ไห่มครับ
ใช ใช่
อ๋อคือเราอยากให้มันมีมุมแหลม
ตัดแบบมนๆนะคะ
อ๋ออ๋อครับ พอเห็นภาพอยู่ โอ้ย
กลัวใช่ไหม
จริงๆผมอยากแบบ เอาไอเนี่ย เอายาชาแบบดมมาดมเอ้ยเอายาสลบแบบดมมาดมไปเลยนะแล้วก็ ให้พี่เอื้อมทำให้เลย ผมกลัวมาก
เหรอ บางคนกลัวมากจนปล่อยให้แบบยิ่งเป็นหนักอ่ะ
โอ้ไม่ไหวนะพี่เนาะ
พี่เลยบอกว่าถ้าเป็นอย่างนั้นก็ไปหาหมอก่อน ไปกินยาแก้อักเสบไปกินยาอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
แต่มันก็ไม่หายนะพี่เนาะ
ถ้าเราไปหาหมอเหรอเราก็จะหายนะหายคือได้มีการใส่ยาดูแลเรื่องแผลมันก็จะดีขึ้นดีขึ้น
คือเขาถอดออกไปเลยเขาถอดออกไปเลย
แล้วแต่หมอเขาไม่ถอดให้ทุกคนหรอกเขาก็ต้องถามคุณจะถอดหรือเปล่าถ้าคุณไม่ถอดหมอก็ไม่ถอดให้หรอกอันนี้นะของหนูนะ ไอ้ยาม่วงเนี่ยหนูไม่ต้องไปใส่เลยมันไม่ได้ช่วยอะไรหรอกพี่ว่า หนูจะต้องใส่ยาสำหรับฆ่าเชื้อหรือเป็นแผล โขด
ใส่แล้วสกปรกเลยนะ
ใช่ เดี๋ยวพี่เอื้อมต้อง จะรบยังไงดีเนาะเพราะว่ามัน ยังกับหนูแบบผ่านมรสุมมาสัก
รู้สึก
ฮะก็ไม่คราบมันดำไงฮะ
ผมเป็นคนทำงานด้วยนะครับว่าบางที
อือหือไม่เลย อาจจะเป็นเพราะว่าหนูใส่ยาม่วงหนูไง
ครับ
ทนนะ
ลองได้ใช่ไหมครับ
ได้ ร้องได้โอ๊ยได้ แต่ อย่าแบบร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยพี่ทำไม่ได้ ถ้าร้องไห้นะ ผู้ชายไม่ค่อยร้องไห้หรอก
อืมของผู้หญิงมีใช่ไหมครับ
ใช่
แต่ผู้หญิงบางคนนี่น่ากลัวมากเลยนะผมเห็นนะ
โอ้ยหนูเคยเห็นของผู้ชายป่ะของผู้ชายก็น่ากลัว เดี๋ยวพี่ลองดูก่อนนะ ไม่ต้องกลัว
เพราะว่าผมเอาไอ เขาเรียกว่าอะไรอะเหล็กอะ
อือฮึ
จิ้มจิ้มลงไปในเนื้อแล้วก็แหกดูว่าเล็บมันลึกขนาดไหนอะ
เดี๋ยวพี่ลองดูก่อน ว่าหนูตัดไว้ตรงไหน ตรงนี้ ตรงนี้
เห็นใช่ไหมครับ
เห็นแล้วค่ะ อันนี้พี่พ่นได้แค่ครั้งเดียวนะเมื่อกี้ใส่ยาชาแล้ว
โอ้ทำไมมันเย็นขนาดนั้นนะ
ทนนะ ให้พี่เอื้อมหนีบก่อน โอ้โห เดี๋ยว
เนี่ยผมจะร้องประมาณเนี้ย
หนูร้องซะพี่ตกใจเลยนี่พี่ยังไม่ได้ทำเลยนะ
คุยเจ็บมากเลยอ่ะ
ยังไม่ได้ทำเลย
ถ้าตอนลงไม่ต้องลงไม่ต้องลงลงเสียงอ่ะแบบปิดเสียง
ปิด นะ หนูก็
ไม่ได้
กัด
โหเลือด
ริมฝีปาก
ผมว่าเลือดออกอะถ้ากัดอย่างนั้นอ่ะ
โอ้จริงเหรอ
ถ้ามันกัดผมว่าต้องกัดแรงมากเลยอ่ะ
อย่าเสยคางพี่นะ เสียวจังเลยหนูร้องอาร์คซะ หนูทนนะ เดี๋ยวก่อนให้พี่เอื้อมนั้นก่อนทน อยากมีคลิปแต่ก็กลัวว่าจะร้องเสียงดัง ทนนะ นิดนึงนิดนึง นิดนึง ยังเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน จะเอาผ้ากัดปากไหม อ่ะ เดี๋ยวก่อน
โอ๊ยแป๊บนึงพี่พักก่อนพักก่อน
มันจะออกแล้ว ออกแล้ว ออกแล้ว
โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยว
โอ
ขอโท้ษ
ย
ขอโทษนะ
เฮ้ยพี่ไม่เป็นไรแต่ผมมันเจ็บเจ็บมันเจ็บแบบเจ็บจริงๆอ่ะ
เนี่ยออกแล้วออกแล้ว
ลึกไหมพี่
เล็กนิดเดียวเอง หืม ร้องซะก็ไม่เล็กหรอก
แค่เนี้ย
แค่เนี้ย
โห ผมก็นึกว่ามันจะลึกแบบน่ากลัว
เนี่ย อ่ะ
โอ้ ขอดูหน่อย นะ ตัวปัญหา
นี่ฉัน แตะดู
โอ้
<sighs>
ย
อ่ะหนูแตะดูก่อนว่าโล่งยัง
กลับไปผมจะไปเผาเอง ถ้าไม่รวมขับกลับมาทำใหม่ได้ใช่ไหม
กดแล้วหนูรู้สึกยังไง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
เจ็บแผล
โคตรชัวร์เลยถ้าพี่ต้องงมอีกรอบนึง
ไม่มีเดี๋ยวพี่เอื้อมจะบอกให้ดูอะเอาผ้าเปียกเช็ด
อ๋อคือหมดอันนี้หมดแล้วใช่ไหมพี่
อ่ะเดี๋ยวพี่เอื้อมจะให้ดูหนูเอาชิ้นส่วนมา
โอ้ยแต่เมื่อกี้มันเจ็บมากเลยนะพี่ตอนนี้
ไหนชิ้นส่วนหนูนี้ใช่ไหมอ่ะเอาเท้ามา
นี่ไง
นี่นะ ชิ้นส่วนของหนูอยู่ลักษณะอย่างนี้ อย่างนี้ค่ะ
อ๋อมันเลยแทงแทงใช่ไหมฮะ
อันนี้นี่คือตรงโคนไอ้ส่วนตรงนี้เนี่ย
มันแหลมๆใช่ไหมพี่
ใช่เนี่ยส่วนตรงนี้ค่ะ
อ๋อ
ส่วนตรงนี้เนี่ยที่มันมา แทงหนูตรงนี้นี่คือส่วนนี้ทีนี้เสร็จเวลาพี่เอื้อมกดคือพี่เอื้อมใส่ตัวหยดยาชามันจะเป็นเนื้อไตๆแข็งๆคือปกติแต่กดแล้วหนูรู้สึกสะดุ้งไหม
ไม่นะฮะ
ก็คือเราออกแล้วอันนี้เจ็บไหม
ไม่เจ็บครับ
เจ็บไหม
ไม่นะเอ้ยหรือว่าผมชาแล้วผมไม่รู้สึก
เจ็บไหม <laughs> เดี๋ยวกันอะเจ็บไหม
ไม่เจ็บครับ
เจ็บไหม
ไม่
ก็มันออกแล้วมันก็เลยไม่เจ็บไง เนี่ยชิ้นนี้มันออกแล้วมันก็เลยไม่เจ็บ
เออแต่มันก็เล็กนิดเดียวเองนะใช่ไหมพี่
ถ้าถามพี่เหรอมันก็ไม่ใหญ่สำหรับพี่นะคนอื่นใหญ่กว่าแต่เราจะกลัวมาก ไปเลยไปเผา
เผาทิ้ง
ตกลงให้พี่เอ็มปิดเสียงใช่ไหม
แล้วแต่
ส่งตัวไม่มีเสียงมาผมก็ได้ เพราะว่าผมร้องดังมากเลยใช่ไหมพี่
พี่คิดว่าคนใต้ตึกยังหันมามอง
มันเจ็บจริงๆนะพี่
ไม่พี่ว่าถ้าเมื่อกี้มีคนนั่งรอสัก4 คนไม่มีใครทำไม่ก็แล้วแต่ไงบางคนแบบ
ผมรับลูกแล้ว
เจ็บบางคนแบบทนไม่ได้หรืออดทนไม่ได้เขาก็ร้องมันก็ปกติ
ไม่คือมันระบายความเจ็บได้ไง
ใช่
ผมก็เลยร้องออกมากลัวผมกลัวแบบกัดฟันแล้วแบบเจ็บอะไรเงี้ย
อ๋อเดี๋ยวกัดแบบเลือดออกใช่ไหม
ใช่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 
นี่นะหนูก็เอาน้ำเกลือนะคะเทราดเลยหรือเช็ด แล้วหนูก็ใส่ยา เสร็จนะ